หาครูบาอาจารย์ไม่ได้ค่ะแม่ยิ่งเดินมรรคสูงจิตชั่วยิ่งหลอกตามติดค่ะสาธุค่ะอังใช่เลยครูบาอาจารย์มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์มากๆด้วยนะคะครูบาอาจารย์จริงๆก็เป็นพ่วงแพนั่นแหละค่ะเป็นเหมือนพระธรรมที่สุดท้ายเราต้องทิ้งแต่ระหว่างเดินมรรคเนี่ยยังทิ้งไม่ได้นะคะอย่างน้อยเนี่ยท่านมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในการเดินมรรคมาก่อนเนี่ย มันเจอทางลัดเลยอะถ้าเราอยู่กับครูบาอาจารย์นะคะยิ่งใครที่พยายามปล่อยวางตัวตนได้เยอะ แล้วครูบาอาจารย์ สอน ในความจริงได้อย่างเงี้ยก็ยิ่งทำให้เดินมรรคได้เร็วแต่ถ้าเรามีตัวตนเยอะเวลาครูบาอาจารย์สอนเข้าไปบางทีมันก็จะแสดงความมีตัวตนออกมาอย่างเงี้ยก็บางทีก็เสียโอกาสในการที่จะให้ครูบาอาจารย์สอนตามจริงได้นะคะ ครูบาอาจารย์ก็มีหน้าที่เหมือนจะต้องคอยสอดส่องดูแหละว่าลูกศิษย์คนไหน ที่เราจะสามารถป้อนธรรมะให้เชิงลึกแค่ไหน บางคนอยู่ในระดับผืนนานะคะเราก็จะพิจารณาสอนในระดับผืนนาบางคนอยู่ในระดับของการดูจิต เราก็จะสอนระดับการดูจิตอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือประโยชน์ของครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ถ้าคนที่สูงกว่าท่านไม่ได้โง่หรอกค่ะ <laughs> ท่านเพียงแค่จะดูแค่นั้นเองว่าใครได้ระดับไหนนะคะแล้วก็ เอาพระสูตรนี้มาใช้ด้วยว่า สอนเนี่ยมันก็จะต้องมีพิจารณาด้วย นะคะว่า สอนแล้วเขาไม่พอใจหรือเปล่ามันถูกกาละหรือเปล่า นะคะเป็นประโยชน์กับเขาหรือเปล่านะคะพระสูตรนี้ก็มี ค่ะ ก็ตามเหตุตามปัจจัยของคนคนนั้นไปนะคะ